สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Trader Pro นะครับ วันนี้นี่ผมจะสอนวิธีการเทรด iq Option เทคนิคใหม่กันเลยนะครับผม วิธีการแรกก็คือมันจะมาเป็นกราฟเส้นแบบนี้ถูกไหมครับ ต่อไปให้เราเพิ่ม indicator ตัวหนึ่งเข้าไปครับ ชื่อว่า Chop Zone ให้เราตั้งค่าทั่วไปเลยนะครับผม สมัครใช้งาน วิธีการเทรดก็คือ ถ้า Chop Zone เป็นสีฟ้าให้เราหาแต่ไม้ buy ครับ ถ้า Chop Zone เป็นสีแดงให้เราหาแต่ไม้ sell นะครับ เรามากดเทรดกันนะครับ ตอนนี้ Chop Zone ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ ก็คือหาแต่ไม้ buy โอเคนะครับ ไม้แรกก็ win ไปอย่างสวยงาม ต่อไปเราไปหาไม้ต่อไปกันเลยนะครับ เราเทรดสามไม้ win ทั้งสามไม้เลยนะครับผม มาเรามาสรุปกันนะครับ ก็คือถ้า Chop Zone เป็นสีแดงให้เราหาแต่ไม้ sell ถ้ามันเกิดขึ้นสีแดงปุ๊บให้เรากดลงได้เลยครับ ถ้า Chop Zone เป็นสีฟ้าให้เราหาแต่ไม้ buy นะครับ ถ้าสีฟ้าปุ๊บเราสามารถกดขึ้นได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ